สวัสดีครับ วันนี้พี่เสืออยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไร่กำนันจุลใช่ไหมอยู่ที่จุลฟาร์มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่เสือจะพาเพื่อนๆมาดูกันว่าที่จุลฟาร์มแห่งนี้นะครับมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมเลยนะครับลูก อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนเอาพี่เสือไปไหนมาทางนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนี้กันก่อนนะครับทุกคนครับไปกันเลยครับ โซนแรกนะครับทุกคน นี่ที่นี่นกยูงนะครับที่นี่จะมีนกยูงด้วยนะครับนี่ไหนไปดูซิ นกยูงจะมี2ตัวเวลาเราเจอก็ต้องค่อยๆคุยนะครับนี่ไง เจ้านกยูงโอ้โห นี่นะครับนกยูงอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวเลยนะทุกคน นี่อีกตัวนึงอยู่ตรงนู้น นี่ครับ ว้าว พี่เสือ เจ้านกยูงกำลังกินอาหารอยู่นะครับโอ้โหสวยงามมากเลย โอเคครับแล้วด้านขวาออกมานะครับก็จะเป็น ไก่ฟ้าโกลเด้น หุยทำไมไก่ฟ้ามันขึ้นกระโดดขึ้นมานี่เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูไก่ฟ้าโกลเด้นกันก่อนนะครับ นี่นะครับไก่ฟ้าโกลเด้นคือตัวนี้นะครับทุกคนนี่ โอ้โหเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะนี่ไง นี่ไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับหัวก็จะเป็นสีทองๆนะตัวมีลายสวยงามมากเลยครับ นะครับมีหลายตัวมีหลายตัวนะครับแต่พี่เสือไปแล้วทุกคน นะเวลาเรามาใกล้ๆแล้วเขาจะทำให้ดูตัวดูใหญ่นะครับพองตัวพองตัว ไก่ซิลกี้หูยไก่ซิลกี้ ไหนซิลกี้กกไก่อยู่ไหนครับอ๋อนี่นะทุกคนมีซิลกี้กกไข่อยู่ตรงนี้ด้วยนะในรังนะครับตอนนี้ซิลกี้หิวข้าวแล้วครับทุกคนนี่ไงซิลกี้กำลังกินข้าวอยู่ โอ้โห อะไรครับลูก นี่ครับนี่ครับโหไก่ซิลกี้ สวยงามมากเลยนะขนฟูฟ่องขาวสะอาดมากเลยทำไม ไหน มีอะไรลูก เฮ้ย ใช่ใช่ใช่นี่มันไข่ไก่ซิลกี้หรือเปล่านะทุกคน มีเครื่องฟักไข่ด้วยนะ โอเคเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีไก่ไข่นะทุกคน นี่หูเยอะมากๆเลยอะแล้วเวลาไก่เขาจะไข่เขาจะกระโดดขึ้นมานี่นะ บนนี้เลยนะครับนี่ บนตะกร้านะครับบนตะกร้าพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้เท่าที่เราดูคือเขาน่าจะเก็บไข่ไปแล้วนะครับโอเคครับโอเคครับไปพี่เสือ เราไปกันต่อกันเถอะ พี่เสือกำลังจะไปไหนอะ
ให้อาหารแกะ
ให้อาหารแกะเหรอโอ้โหโอเคโอเคไปให้อาหารแกะไร่กำนันจุนกันกับแม่ <laughs> โอ้ยอะไร ค่าอาหารเท่าไหร่ครับ20โอเคเลยนะหู ตรงนี้มีอะไรบ้างอะ ตรงนี้มีแพะนะทุกคนนี่แล้วก็มีแพะนะแล้วก็มีแกะอยู่ตรงนี้นะนี่แกะอยู่ข้างหลังแกะอยู่ข้างหลัง นี่แกะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับทุกคนครับแล้วเจ้าแกะมันจะได้กินไหมเนี่ย สวัสดีเจ้าแกะ ฮ่า <laughs> ชัดมากเลยอะ <laughs> โอเค ไหนดูดิ เดี๋ยวสรุปว่า แม่ให้หรือพี่เสือให้ <laughs> สรุปแม่ให้หรือพี่เสือให้ หุย หูไหนเอาพี่เสือให้ดิ ว้าวหูเยี่ยมไปเลยครับ ขออีก <laughs> ยังไม่หนำใจครับพี่เสือมาให้แกะมาให้แกะพี่เสือมาให้ตรงนี้เร็ว พี่เสือมาตรงนี้
โดนแพ้แย่งหมดเลยอะ
นี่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 
อดกินเลย
ไม่อดหรอกไม่อดหรอกแม่ต้องล่อไปแม่ต้องล่อไป
แม่ล่อให้แพ้
<laughs> แกะเขาสู้ไม่ไหวเนาะ แกะสู้ไม่ไหวเอาเร็ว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 ได้แล้ว <laughs> สำเร็จสำเร็จ ประสบความสำเร็จ พี่เสือต้องใช้วิธีหลอกล่อ โอเคโอเคนะครับ นี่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 แกะอยู่นี่แกะอยู่นี่ให้ที่ปากเขาวาย
มันกระโดดมาเลย
เร็ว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 นั่นไงพี่เสืออยากให้แกะนะครับทุกคน นี่ไงเรียบร้อยแกะได้แล้วแกะได้แล้ว โอ้ โอเคครับ เพื่อนๆก็ให้ที่นี่ได้นะครับที่ไร่กำนันจุนนะทุกคนโอเคครับไปเดี๋ยวให้พี่เสือไปให้อาหารแกะกับอาหารแพะต่อก่อนนะครับทุกคนครับไปครับ
เจ้าแกะมันไม่ได้กินมัน
ไปไหนต่อล่ะครับพี่เสือ โซนนี้เป็นโซนเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักนะครับโอ้โห นี่นะครับนี่เข้ามาในนี้ก็บรรยากาศนะครับ เป็นบ้านกระต่ายเลยนะ อ้าวบ้านกระต่ายนะครับไหนมาเริ่มดูซิ นี่ตอนนี้กระต่ายเขาก็แบบนอนหลับกันอยู่นะทุกคน นี่บางตัวก็หิวนะบางตัวก็หิวก็กินนะ พี่เสือแล้วตรงนู้นมีอะไรครับ ตรงนู้นก็มีกระต่ายเหมือนกันนะนี่ไง ไหนเจ้าตัวนี้เหรอกำลังกินอยู่เนาะ โอเคโอเคนะครับ ตัวนั้นก็กำลังทำความสะอาดตัวเองอยู่มั้ง
อาบน้ำเนี่ยห้องอาบน้ำ
ถูกไหมฮะ ใช่ใช่ใช่ห้องอาบน้ำ
เวลานอน
โอเคพี่เสือจะพาเพื่อนไปดูตรงไหนต่อ <laughs> อ๋ออุ้ยมีพัดลมมีพัดลมพี่เสือ เฮ้ยพัดลมน้อยด้วยทุกคนนี่พัดลม เท่เลยครับเท่เลยครับ โอเคอันนี้น่าจะเป็นที่พักพิงเอาไว้วิ่งเล่นนะครับของกระต่ายนะฮะ โอเคไปเราไปต่อกันเลยนะครับมีตัวหลับด้วยน่ารักมากเลยอะตรงนั้น อ้าวนะครับที่ไร่กำนันจุนตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับเครื่องจักรในสมัยเก่านะนี่ โหเท่มากเลยยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็มีสนามสำหรับเด็กเล่น โอ้โห เพียบเลยพี่เสือสนามเด็กเล่น นะครับ โอ้โห นี่นะครับนี่โอเคนะครับมีพื้นที่นะครับสำหรับนั่งรอด้วยนะนี่ไง โอเคเลยนะครับ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับไร่กำนันจุนนะครับ โอเคครับไปครับพี่เสือ พี่เสือกำลังจะทดลองนะครับขึ้นหน้าผาจำลองนะครับสำหรับเด็กนะ อ้าวไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปครับ เฮ้ยไต่ได้ด้วยอ่ะโอ้โห เก่งนะเนี่ย เยี่ยมเลยครับไป นี่นะครับ สถานีต่อมาครับ ไต่ เขาเรียกว่าอะไรนะบันไดเชือกเหรอ ไต่บันไดเชือกนะครับทุกคนนี่ โอ้โหเอาละเอาละตกแน่ๆเลยตกแน่ๆเลย <laughs> แต่ถอยหลังมานะเท่มากเลย อ้าว รอดไม่รอดนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ถอยหลังก็เลยทำคำถาม
โอ้โหหนูคิดเอาเองเลยเหรอถอยหลังครับลูก โอเคครับนี่เดี๋ยวพี่เสือนะครับกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วนะ ทุกคน ถึงแล้วโอ้โหไม่ได้กูดไม่ได้กูด โอเค เอาสไลเดอร์ด้วย
สไลเดอร์ฮาร์เบอร์แลนด์
โอ้โห ว้าวว้าว <laughs> โอเคครับพี่เสือพาเพื่อนๆไปดูหลากหลายชนิดเลยใช่ไหมสรรพสัตว์นะครับเป็น Minizoo นะน่ารักน่ารักนะครับให้อาหารได้ด้วยนะโอเคครับวันนี้เอาไว้เท่านี้ไหมเอาไว้เท่านี้เนาะโอเคครับอ้าวงั้นก็สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะครับพี่เสือสวัสดีครับหันมาดีๆสวัสดีครับบ๊ายบาย